สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel กันอีกแล้วนะจ๊ะ เย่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 สำหรับวันนี้นะคะมาแบบแปลกใหม่นิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าหน้าสดมาเลยค่ะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งหน้าเป็น feel get ready with me กันนะคะ แต่ว่าพิเศษก็คือทาดาวันนี้เรานำของแบบว่าที่เพิ่งออกใหม่ในช่วงนี้นะคะ มาลองให้ซิสดูกันด้วยนะจ๊ะเผื่อใครที่กำลังเล็งชิ้นไหนอยู่จะได้แบบว่าเออดูรีวิวของลูกหมีนะคะเผื่อประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆกันนั่นเองนะจ๊ะมีทั้งแบรนด์ไทยแล้วก็แบรนด์ต่างประเทศเลยแต่ว่าหลักๆคลิปนี้จะเป็นแบรนด์ไทยนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบรนด์ไทยทำดีนะจ๊ะบอกเลยบางตัวลูกหมีก็ได้หยิบไปใช้แล้วนะคะแต่ว่าบางตัวก็คือใหม่แกะกล่องแกะกล่อง <laughs> ใหม่แกะกล่องเลยนะจ๊ะก็เดี๋ยววันนี้จะมาใช้ให้ทุกคนดูกันด้วยใช้ไปพร้อมๆกันนะจ๊ะเป็น feel แบบว่าเออเออ first impression อะเบอร์ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วค่ะอ่ะปะแต่งหน้ากันจ้ะเมื่อกี้ลูกหมีได้มีการไปลงสกินแคร์มาประมาณหนึ่งนะจ๊ะแต่ว่าคือเมื่อลงกันแดดก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยกันแดดที่เราใช้วันนี้เป็นน้องคนใหม่ที่เราเพิ่งลองใช้ได้ไม่นานนี้นานนะคะก็เลยเดี๋ยวนำมารีวิวกับทุกคนไปด้วยเลยนะจ๊ะตัวนี้ก็จะเป็นของศรีจันทร์นะคะทุกคนซึ่งแบรนด์ศรีจันทร์เขามีกันแดดแล้วนะคะซิสอันนี้เป็นสูตรที่ลูกหมีใช้นะคะจะเป็นหลอดสีเขียวอันนี้จะเป็นสูตร Acne นะคะ Ultra Protect คูณสามนะคะก็คือคูณสามไปเลยนะจ๊ะเป็นการปกป้องผิวจากแสงแดดได้ด้วยแล้วก็เป็นสูตรสำหรับคนที่แบบว่าเป็นสิวง่ายหรือว่าผิวแพ้ง่ายใดๆนะจ๊ะช่วงนี้มันฝุ่นควันเยอะลูกหมีก็เลยเลือกใช้เป็นสูตรนี้นะคะแล้วก็จะบอกว่าที่ชอบเลยนะคือเหมือนเวลาใช้ไปแล้วค่ะเดี๋ยวจะทาให้ดูนางเป็น feel แบบว่าเนื้อมอยเจอไรเซอร์นิดนึงนะคะคือแบบทาไปแล้วเนียนกลืนไปกับผิวเลยแล้วก็ไม่ทำให้หน้าเราวอกลอยด้วยนะจ๊ะคือแบบมันใช้ง่ายอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าลูกหมีชอบเนื้อกันแดดอะไร feel feel นี้มากนะจ๊ะคือมันจะแบบให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราด้วยนะคะเห็นไหมทาง่ายมากเลยอ่ะเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแค่นี้นะคะเกลี่ยเรียบร้อยแล้วแล้วมันจะได้ finish ผิวที่มีความชุ่มชื้นด้วยเวลาแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ผิวเราดูสุขภาพดีขึ้นด้วยนะจ๊ะสำหรับขั้นตอนแรกวันนี้นะคะเดี๋ยวลูกหมีจะขอลงลิปบำรุงปากกันก่อนนะจ๊ะจะบอกว่าต้นปีนี้คือแบรนด์ Estee นะจ๊ะชีออกมาเป็นลิปบาล์มค่ะทุกคนอันนี้ลูกหมีได้มาครบทั้งหมดห้าสีของเขาเลยนะคะจะบอกว่าอันนี้ลูกหมีได้ลองใช้แล้วคือเนื้อดีมากเดี๋ยวลูกหมีจะ swatch ให้ทุกคนดูนะคะว่าแต่ละสีคือมันน่ารักขนาดไหนนะเดี๋ยว swatch ตรงมือให้ดูเลยนี่นะคะ เขาจะเป็นลิปแบบนี้สีน่ารักมากเดี๋ยวจะทาที่ปากให้ดูแล้วทุกคนจะแบบรู้สึกว้าวมากเพราะว่ามันแบบได้ finish ปากฉ่ำสวยมากๆนะคะมาทากันเลยนะคะศูนย์ห้า จริงๆใครที่ชอบทาลิปเนื้อลื่นๆลูกหมีว่าน่าจะถูกใจเลยนะคะอ่ะอันนี้ลูกหมีทาเลยนะ เห็นไหมเนื้อดีมากนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็น lip balm ค่ะทุกคน แต่ว่าพอทาไปที่ปากแล้วนะคะ ชีจะเหมือนมีความละลายกลายเป็น lip oil ด้วยค่ะ แล้วให้ความชุ่มชื้นได้ดีมาก วันไหนลูกหมีแต่งหน้าอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือพกน้องแค่แท่งเดียว ให้ความปากฉ่ำสุขภาพดี feel แบบ clean girl makeup สุดๆนะจ๊ะ เดี๋ยวอันนี้ลูกหมีจะลงทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าอะไรกันก่อนเสร็จแล้วเราค่อยเช็ดออกนะจ๊ะ แล้วก็ทาลิปที่เราจะทากันในวันนี้นั่นเองเนาะ มาลงงานผิวกันนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็น Foundation Stick นะคะ น่ารักมากค่ะทุกคน อันนี้ของแบรนด์รันนะ ลูกหมียังไม่เคยลองใช้นะคะ เดี๋ยวจะมาใช้พร้อมกับทุกคนวันนี้ คือ packaging แบรนด์ไทยบอกแล้วว่าไม่แพ้ชาติใดนะคะ เพราะว่าน่ารักจริง เดี๋ยวนี้คือหลายๆแบรนด์อะทำ packaging ออกมาได้น่ารักมาก อันนี้จะเป็นการหมุนแบบนี้นะคะ แล้วตัวรองพื้นก็จะออกมาแบบนี้นะจ๊ะ เขาออกมาด้วยกันทั้งหมด สี่ เฉดสี เดี๋ยวลูกหมีสวอตข้างแก้มให้ดูว่ามีสีอะไรบ้างนะจ๊ะ ผู้ที่ถูกเลือกนะคะ สีเบอร์ หนึ่งจุดห้า มาค่ะ ปาดเลย โซ อุ้ยเนื้อเขาลื่นอยู่นะ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเราใช้แปรงเกลี่ยนิดนึงนะคะ ใช้แปรงของแบรนด์กรีมนะจ๊ะ ด้านที่เป็นผู้ใหญ่ค่ะ เกลี่ยเลย เนื้อดีนะ การปกปิดลูกหมีว่ายังคงให้งานผิวอยู่นะคะ ใช้แปรงค่อยๆ blend ได้เลย แปรงอันนี้ก็คือใช้ได้กับทุกรองพื้นนะจ๊ะ รองพื้นทุกประเภทจะเป็นรองพื้นแบบ stick แบบนี้ก็ใช้ได้ อุ้ยทุกคน ให้ดูผิวค่ะ ผิวโอเคเลย แล้วมันประหยัดเวลาด้วยนะคะ เพราะมันแบบปาดปาดปาดแล้วก็ใช้แปรงเกลี่ย เดี๋ยวลงอีกข้างหนึ่ง ใช้แปรงแบรนด์กรีมเลยนะจ๊ะ ค่อยๆเกลี่ยเลย มีกันหรือยังคะเพื่อนสาว ต้องมีนะคะในกลุ่มของเพื่อนๆ ให้ดู finish ผิวนะคะทุกคน อันนี้ลูกหมีลงไป layer เดียวนะคะ ซึ่งลูกหมีว่า finish เขาจะมีความให้งานแบบว่าผิวดูฉ่ำๆนิดนึงนะ คือแบบชีไม่ได้ matte กลืนไปกับผิวขนาดนั้นนะคะ แนะนำว่าใครผิวมันผิวผสมลูกหมีว่าน่าจะต้องใช้แป้งช่วยเซตนะจ๊ะ แต่ว่ารองพื้นคือเกลี่ยแล้วแบบแนบผิวได้ดีนะคะ แล้วก็การปกปิดเน้นงานผิว แต่จริงๆลูกหมีว่าน่าจะบิวอีกได้นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ลูกหมีลงกับแปรงเนาะ มันจะได้ผิวที่ดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันนะคะ แต่ว่าคิ้วลูกหมีไม่ได้มี product อะไรใหม่ๆมาอัปเดตกับเพื่อนๆเลยนะจ๊ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้มี product คิ้วมาอะไรใหม่ๆออกมาเนาะ ก็เดี๋ยวลูกหมีขออนุญาตไปเขียนคิ้วแบบเร็วๆมานิดนึงนะจ๊ะ โอเค งานคิ้วมาแล้วนะจ๊ะ มงกุฎของใบหน้าเดี๋ยวลูกหมีขอแบบว่าเก็บรายละเอียดพวกแบบใต้ตานิดนึงนะคะ รอยคล้ำใดๆเนาะ เพราะว่ารองพื้นเมื่อกี้ลูกหมีว่าเขาปกปิดได้แบบงานผิวๆบางๆนิดนึงใช่ไหมคะ อาจจะแบบต้องใช้คอนซีลเลอร์กลบถ้าใครมีรอยคล้ำหรือรอยดำนะจ๊ะ ลูกหมีก็จะแต้มไปเลย ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลูกหมีจะใช้แปรงของลูกหมีเหมือนเดิมนะจ๊ะ จากแบรนด์กรีม แต่ว่าจะใช้ด้านที่เป็นหัวจิ๋วนะคะ จะบอกว่าชีสามารถใช้กับคอนซีลเลอร์ได้นะคะทุกคน ปาดไปเลย เพราะว่าด้วยความที่หัวแปรงเล็กเนาะ มันก็จะแบบว่าเข้ากับแบบใต้ตาเราได้นะคะ และเห็นไหม บอกแล้วว่าขนแปรงคือนาง blend แบบเนื้อพวก Product ที่เป็นเนื้อครีม เนื้อ liquid อะไรเงี้ยได้ดีมากๆนะคะ ปึ้ง เรียบร้อยนะจ๊ะ จริงๆ แปรงอันเนี้ยเขาจะบอกว่ามันใช้ได้แบบหลากหลายมากนะคะ จะเอาไปใช้กับงานแก้ม งานผิว คอนซีลเลอร์ รองพื้น contour bronzer คือแบบเอาไปประยุกต์ใช้ได้หมดเลย อยู่ที่ว่าเพื่อนๆต้องการให้น้องแบบว่าใช้งานในรูปแบบไหนนะคะ แล้วก็ตรงซอกจมูกลูกหมีก็จะปัดๆแบบนี้เลยค่ะ ขนแปรงคือไม่ได้ทำให้เนื้อ product เป็นเส้นนะคะ blend ได้ดีไม่ต้องแบบว่าใช้ฟองน้ำใช้อะไรเก็บรายละเอียดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยากให้มันแนบผิวก็กดกดหน่อยค่ะ เรียบร้อยนะคะ มาต่อมานะคะมาเป็นงานตากันดีกว่า ซึ่งตาวันนี้นะคะเป็น Product ใหม่อีกแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นจากแบรนด์ Bit Wish Brain นะจ๊ะเขาออกมาด้วยกันทั้งหมดว้ายมีความติดกัน กาวมันติดกันนะคะ สี่สีเป็นอายแชโดว์นะคะ ที่มีทั้งหมด สาม หลุมแบบนี้เนาะ ซึ่งเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยก็คือใช้แค่ สาม สีแค่นี้ก็คือแบบอยู่รอดสวยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาออกมาเป็นแบบโทนสีไหนกันบ้างเนาะ ชืบอู้ มีมีเป็นอายไลเนอร์จิ๋วให้ด้วยในหนึ่งกล่องนะคะ นี่ packaging น่ารักมาก ตอนนี้กำลังสับสนอยู่เล็กน้อยค่ะทุกคนว่าจะใช้สีไหนดีนะคะ อันนี้ชื่อสีว่า Mimis in Autumn นะคะ จะมีความเป็นโทนน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหม แล้วก็อันนี้จะเป็นสี We Date in Summer จะมีความแบบชมพูละมุนละมุนตุ่นๆแบบนี้นะ ซึ่งสีไหนดีคะ แต่ว่าลุคที่แล้วเราเพิ่งแต่งโทนน้ำตาลไปเราเอาสีนี้บ้างไหม มีความแบบโทนประมาณนี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าอะไรรู้ไหม เขาออกมาด้วยกันสี่สีใช่ไหมคะ แล้วแต่ละสีคือเขามีชื่อแบบว่า personal color บอกอยู่นะจ๊ะ คืออันเนี้ยจะเป็น We Date in Summer ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นความ Winter นะคะ มีความม่วงๆเนาะ แล้วก็อันนี้คือจะเป็น Autumn นะจ๊ะ สีแบบโทน Autumn สุดๆนะคะ แล้วก็อันนี้คือ Spring แต่ว่าอย่างที่ลูกหมีบอกไปว่าลูกหมีคือ personal color เป็น Spring กับ Autumn ใช่ไหมคะ มีความก้ำก้ำกึ่งกึ่งแต่ว่าวันนี้อยากจะใช้ feel Summer ค่ะ เดี๋ยวมาลองดูว่ารอดหรือร่วงนะคะ โทนประมาณนี้เลย แล้วก็ในหนึ่ง palette มีทั้งเนื้อ matte แล้วก็ glitter เลยนะจ๊ะ อ่ะมา อ่ะอันดับแรกลูกหมีจะลงสีนี้ค่ะ มีความเป็นโทนอ่อนๆสุดนะคะ สีที่หนึ่งอันนี้เลย ไล่เรียงไปเลยค่ะ ลงสีนี้สีนี้และตามด้วยสีนี้นะคะ อันดับแรกใช้สีอ่อนนะคะ ทาทั่วเปลือกตากันก่อน เดี๋ยวดู pigment สีนางซีว่าจะยังไงนะคะชึบ เฮ้ย เฮ้ยมันโซะอยู่นะ สีมันละมุนนัวอยู่นะ เฮ้ย สีสวยนะทุกคน อันนี้แบรนด์ไทยนะคะ Bit With Brain เป็นแบรนด์ของพี่ก้อยนัตตี้ดรีมใช่ไหม เขาออกมาหลาย product แล้วนะ แต่ว่าลูกหมีก็คือได้ลองตัวที่เป็นเอ่อ Micellar Remover Wipe นะคะ คือที่เช็ดเครื่องสำอางใช่ไหม อันนั้นก็คือทำดีอยู่แล้ว เหมือนเขาจะแบบว่าใช้ง่ายนะคะ และแผ่นนุ่มเนาะ แล้วก็ได้มาลองเป็นตัว Eyeshadow นะคะ แล้วก็อ๋อ แล้วก็มีไฮไลท์ด้วยของเขา อันนั้นก็ดี ลูกหมีก็ชอบ ใครชอบ finish งานผิวก็น่าจะถูกใจกัน เฮ้ย แต่ว่า Eyeshadow Palette ไม่แย่นะ ทำได้ดีเลยนะคะ แล้วสีคือนัวละมุนอยู่นะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลงตรงหางตาล่างด้วย ปึ๊บ มันจะได้เชื่อมกัน เฮ้ยเดี๋ยวนี้คือแบรนด์ไทยมันยังไงคะเนี่ยมันทำดีเยอะเกินเราคนไทยก็ support แบรนด์ไทยนะคะอันไหนทำดีเราก็ชื่นชมมาเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็ support แบรนด์ประเทศบ้านเราเนาะเฮ้ยสีนัวละมุนมากค่ะทุกคน แต่ว่าลูกหมีว่าเขาจะมีความ fall out เล็กๆนะคือเวลาแต้มไปแล้วก็เคาะแปรงกันหน่อยนะคะแต่ว่าสีชัดแล้วก็ละมุนนัวมากๆเลยค่ะต่อมาลูกหมีจะใช้สีที่เป็นสีตรงกลางอันนี้มีความตุ่นๆนิดนึงนะคะทา ชิดโคนขนตาค่ะเป็นการ blend สีเขาให้เขาเหมือนแบบดูละมุนนัวมากขึ้น สีมันจะออกไปทาง cool tone เนาะแต่เราคือสาว warm tone แบบขั้นสุดอะแต่เดี๋ยวมาลองดูว่ามันได้ไหม นี่นะคะเฮ้ยสีสวยมากหางตาล่างด้วยนิดนึง ที่เลอะๆเดี๋ยวปัดออกค่ะ จริงๆผู้หญิงมันก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากเนาะงานตาจริงๆแบบลงแค่แบบให้มันเป็นสีที่เหมือนได้ใช้จริงเวลาเราซื้อพวก eyeshadow palette เราก็อยากจะซื้อ eyeshadow ที่มันเหมือนแบบใช้ได้ทุกหลุมมันคือคุ้มเราถูกไหมคะ sis มันคุ้มเราถูกไหม <laughs> โอเคค่ะต่อมาเราจะมาลง glitter กลิตใจอันสุดท้ายอันนี้นะคะอันนี้ลูกหมีขออนุญาตลงกับนิ้วมือเลย เฮ้ยโอเคนะเดี๋ยวสวายทุกคนดูก่อนความ pigment ใดๆปึ้ง อุ้ย glitter ฉ่ำอยู่นะคะอ่ะมา tap ไปช่วงกึ่งกลางเปลือกตาค่ะ โซะ โซะแต้มๆนิดนึงฉ่ำนะเนี่ย สีสวยมากค่ะทุกคนจอสระอึ้งจึ้งเลยสามสีอะเอามาใช้ทุกคนดูแล้วนะคะได้ลุคประมาณนี้เลยที่ลูกหมี create มาโอ้สวยมากนะคะแอบไปเขียน inliner มานะคะใช้ดินสอค่ะทุกคนประมาณนี้นะจ๊ะต่อมาเดี๋ยวเรามาปัดมาสคาร่ากันนะคะซึ่งมาสคาร่าลูกหมีก็ใช้เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะไม่ได้แบบว่ามีอะไรมาอัปเดตนะคะอันนี้เราก็จะปัดไปเลยเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเขียนอายไลเนอร์กันนะคะจะใช้เป็นของ Beach with Brain ที่เขาแถมมากับตัว Eyeshadow Palette เลยนะจ๊ะ packaging น่ารักเนาะแล้วก็มีความเป็นแท่งจิ๋วๆนะคะอ่ะอันนี้คือหัวลูกหมีก็ยังไม่เคยใช้นะครั้งแรกเลยเหมือนกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โอเคสีชัดนะคะเป็นสีดำอ่ะมากรีดกันเลยนะคะแค่หางตาเท่านั้น อืม คมกริบนะจ๊ะอันนี้ไม่แน่ใจว่า waterproof ไหมนะคะแต่คิดว่าน่าจะ waterproof นะถูไม่หลุดนะคะไม่เคลื่อนตัวนะคะติดทนนะโอเคเลยอ่ะต่อมานะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมางานแก้มกันค่ะทุกคนซึ่งแก้มวันนี้ของเล่นใหม่อีกแล้วนะคะอันนี้จากแบรนด์ไทยเหมือนกันนะจ๊ะชื่อแบรนด์ว่า Get Pote Get Pote Get Bote ใช่ไหมลูกมีอ่านถูกไหมนี่นะคะเป็นสองสีใหม่เป็น blush stick ที่เขาเพิ่งออกมาใช่ไหมคะทุกคนชื่อสีว่า Amor กับสี Amber ใช่ไหมนี่นะคะสี Amor ดูจะสวยนะเนี่ยมีความตุ่นๆเดี๋ยวมาแกะดูด้านในกันนะคะปึ๊บ อู้ มาแบบนี้มาในรูปแบบนี้ stick นะจ๊ะปึ๊บ ปึ๊บอู้ อู้สีสวยอะทุกคน สีสวย เดี๋ยวมาลงที่แก้มกันเลย เดี๋ยวเอาอีกดูให้ดูอีกหนึ่งสีก่อนละกัน อันนี้ชื่อสี Amber ใช่ไหมปึ๊บ ปึ๊บอู้อันนี้น่าจะแบบ ชอบความสดใสนะคะ มาทางสีนี้ออกชมพูชมพูนิดนึง เดี๋ยวลูกหมีทาให้ดูทั้งสองสีดีกว่า ทั้งสองข้างนะคะ โอเค เดี๋ยวลูกหมีจะลงข้างนี้ก่อนนะคะปึ๊บปาดไปเลย อู้เนื้อเขามีความแบบ light ๆโปร่งๆนิดนึงนะคะ สีประมาณนี้มีความตุ่นๆอุ้ยสีสวยนะ อ่ะ บิวบิวนิดนึงนะคะ อ่ะเดี๋ยวลูกหมีจะใช้กับแปรงของลูกหมีนะคะ ใช้กับด้านหัวแปรงที่เป็นด้านใหญ่เลยนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะใช้แบบด้านใหญ่บ้างให้ทุกคนดู คือบอกแล้วว่ามันแบบแล้วแต่เอาไปประยุกต์ใช้เลยค่ะ สามารถใช้ได้กับทุกอย่างที่เป็นเนื้อครีมเนื้อ product เนื้อ liquid เนื้อ product เนื้อครีมเนื้อ liquid นะคะอ่ะแต้มเลยปึ๊บ เกลี่ยโอ้เนื้อเขาเกลี่ยง่ายนะคะ ใช้แปรงเกลี่ยๆเลย ชึบชึบชึบอุ้ยสีสวยนะ สีจะมีความแบบ light ๆนิดนึงค่ะทุกคน คือใครชอบแก้มแบบฉ่ำๆนะคะ finish ฉ่ำๆแล้วก็แบบได้สีละเลื่อละเลื่อลูกหมีว่าน่าจะชอบนะ อันนี้เป็นโทนนี้นะคะลูกหมีขอบิวอีกนิดนึง ใช้แปรงปาดก็ได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ tap tap มาตรงหน้าแก้มนิดนึงนะคะ นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวลูกหมีปัดอีกสีนึงให้ดู อันนี้แต้มไปเลยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้อันนี้จะออกเป็นโทนชมพูน่ารักค่ะอู้น่ารักนะ เกลี่ยเลย ชึบ ใช้กับแปรงอันนี้เหมือนเดิม โซะเลย ปึ้ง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  อืม แล้วก็เดี๋ยวลูกหมีจะใช้ด้านที่เป็นฝั่งเล็กนะคะ เน้นหน้าแก้มนิดนึง มันจะได้แบบว่าเน้นเฉพาะจุดนะคะ โอ้ สีน่ารัก อันนี้จะมีความแบบดู glam ขึ้นมานิดนึงนะ ลูกหมีชอบสี Amor มากเลยอะสวย เฮ้ย อืม Amber อันนี้ Amor นะคะ สวย ให้ทุกคนเลือกว่าสีไหนเข้ากับสี โอ้ท้องร้อง <laughs> ได้ยินไหมเอ่ย ท้องร้องอะคือหิวข้าวแหละ เอาเคลิปถ่ายจะได้แบบไปกินข้าวนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ งานแก้มของเราจะได้ finish ความแบบฉ่ำๆ ใครชอบแก้มฉ่ำๆประมาณนี้ feel แบบว่าเออดูสุขภาพดีนะคะ ก็ไปลองดูกันได้นะ มางานปากกันนะคะ วันนี้มาเล่น lip liner กันดีกว่า ซึ่งอันนี้จะเป็น lip liner ที่เพิ่งออกใหม่นะคะ จากแบรนด์ MEILINDA จ้า อู้ <laughs> MEILINDA จ้า ออกมาทั้งหมด หก สีด้วยกันนะคะ นี่เลยมีแบบครบๆเลยนะคะ จะบอกว่ารุ่นเนี้ยทำดีนะ อันนี้ลูกหมีได้ลองใช้ไปแล้วนะคะ คือแบบลูกหมีว่าเนื้อแบบทำได้ดีเลยนะ อันนี้เดี๋ยวลูกหมีจะขออนุญาตใช้สีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ มีความแบบ beige beige นิดนึงอ่ะ เอาไว้ทากบขอบปากได้ดีมากค่ะทุกคน นี่ แล้วก็อีกด้านหนึ่งของลิปนะคะ เขาจะมาเป็นหัวแปรงแบบนี้เอาไว้ทำการ blend นะจ๊ะ เดี๋ยวลูกหมี swatch ให้ดูทั้งหมด หก สีเลยนะคะ ซึ่งลิปตัวนี้เขาบอกว่าสามารถใช้แบบว่าทาเก็บขอบปากก็ได้นะคะ แบบเบลอๆขอบปากเป็น feel lip liner เนาะ หรือว่าจะใช้เป็นลิปที่แบบทาได้ทั้งปากเลยนะคะ เดี๋ยวลูกหมีทาเก็บขอบปากให้ดูก่อน อ่ะ นี่นะคะ สีจะประมาณนี้ เห็นไหม ชื่อนี่นะคะ เนื้อนุ่มมากแล้วด้วยความที่พอหัวมันมีความกลมๆอะค่ะทุกคนมันก็แบบใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ใช้หัวแปรงเกลี่ยนี่ อืมความเบลอความฟุ้งของขอบปากมาแล้วค่ะ ใครที่แบบเป็นคนขอบปากคล้ำลูกหมีว่าสีเบอร์ศูนย์หนึ่งอันเนี้ยแนะนำเลยอ่ะควรมีติดลูกหมีขอบิวอีกรอบหนึ่งควรมีติดกุเลยอ่ะมันจะเป็น feel แบบสีนัวๆนะคะ บางทีเราใช้คอนซีลเลอร์กลบอย่างเงี้ยคอนซีลเลอร์มันจะมีความแบบอาจจะเป็นคราบเป็นอะไรอย่างงี้ได้ใช่ไหมถ้าเราเกลี่ยไม่ดีแต่ว่าด้วยความที่พออันเนี้ยมันเป็น lip liner แบบเฉพาะอะค่ะทุกคนนางก็จะแบบไม่เป็นคราบนะคะ จริงๆใครที่เป็นคนริมฝีปากคล้ำจะทาสีเนี้ยทั้งปากก่อนเลยก็ได้นะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้แบบ ใกล้เป็นผู้ป่วยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงลิปกันนิดนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวลูกหมีจะทาสีให้ดูหน่อยละกัน จะได้แบบว่าเห็นถึงแบบเวลาทาไปที่ปากเนาะว่าถ้าเกิดทาเต็มปากมันจะเป็นแบบไหนนะคะ ขออนุญาตทาเป็นสีเบอร์ไหนดีนะ เป็นเบอร์นี้ละกัน สีเบอร์ศูนย์ห้านะคะ Nude Peanut อันนี้สีนี้สวยมาก เป็นโทนที่แบบเรียกชื่อเราสุดๆค่ะ sis เห็นไหม ออกตุ่นๆน้ำตาลนิดนึงนะคะ มีความแบบกำๆแดงนิดนึง เดี๋ยวลูกหมีทาให้ดูเลย น่าจะแบบเข้ากับ finish look วันนี้นะคะ ชึบ <gasps> โอ้ยสีสวยมาก แต่อันนี้ลูกหมีว่าเนื้อเขาจะมีความ matte นิดนึงนะคะ คือให้ทาลิปบำรุงปากก่อนเลยนะ ก่อนแต่งหน้า ตอนที่เราลงลิปอันนี้มันจะได้แบบเกลี่ยได้ง่าย แล้วก็ blend ได้สวยนะคะอุ้ยสวย สวยมาก ใช้หัวแปรงค่ะเกลี่ยชึบ เฮ้ยจริงๆ ใช้แค่สีเบอร์ศูนย์หนึ่งกับสีเบอร์ศูนย์ห้านี้คือ perfect แล้วนะคะ ได้งานลิปแบบนัวๆแล้ว เฮ้ยทุกคนว่าไงคะ อืม สวยมาก จริงๆ แค่นี้คือ finish วันนี้ได้แล้วนะคะสำหรับลุคในวันนี้ งานตางานแก้มงานปากส่งถึงกันแบบจึงจึงจึงแต่ว่าวันนี้มันจะไม่สุดแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ลูกหมีจะลองลิปอีกอันนึงเป็นของแบรนด์ไทยเหมือนกันให้ทุกคนดูกันด้วย อันนี้จะเป็นลิป jelly tint นะคะทาดาของแบรนด์ Gentle Color ใช่ไหมนี่นะคะ มีแบบหลายสีมากนะจ๊ะ วันนี้จะลองให้ดูด้วย ซึ่งอันนี้คือแบบ เห็นหลายคนรีวิวใช่ไหมคะ ส่วนตัวลูกหมีเองก็มีรีวิวไปแล้วแบบ swatch ให้ดูทั้งใน reel แล้วก็ในเอ่อ TikTok นะจ๊ะ swatch ให้ดูครบๆทุกสีเลย แต่เดี๋ยววันนี้จะมาเลือกสีที่ลูกหมีชอบนะคะ ทาให้ทุกคนดูกันอะแล้วนี่นะคะ ทิ้ง stain ไว้ ด้วย มาค่ะ เลือก combination ลิปมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวลูกหมีจะทา lip liner สีเบอร์ศูนย์หนึ่งแล้วตามด้วยศูนย์ห้าแล้วปิดจบด้วยลิป jelly tint สีเบอร์ศูนย์สองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ประมาณไหน จะทำให้แบบเข้ากับลุคในวันนี้ เสร็จแล้วสีเบอร์ศูนย์สองอันนี้ลูกหมีจะแต้มแค่ช่วงกระจับปากบนกับตรงนี้นะคะ ใช้นิ้วเกลี่ยให้เขาเป็น blend อุ้ย มันเข้ากับลุคนี้มากนะคะ ยังไง เพื่อนสาวทางบ้านโหวตหน่อยค่ะ เข้ากับลุคนี้ไหม ใครชอบทาลิปโทนแบบตุ่นๆอย่างเงี้ยอุ้ยสามสีนี้สวยมากค่ะ เมื่อกี้เราไปวาด dolly eye มานะคะทุกคน ของเล่นอีกหนึ่งชิ้นสุดท้ายแล้วของวันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นดินสอที่เขียนแบบว่า dolly eye อันนี้ลูกหมีตามมาเองนะคะ คือแบบกด pre-order มานะจ๊ะ ใช้เวลานานนิดนึง แต่ว่าอันนี้ลูกหมีก็แบบรู้สึกว่านางเลิศอยู่นะ เคยใช้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ มันจะเป็นดินสอแบบนี้ แต่ก็คือถ้าเกิดซื้ออันนี้มา มันต้องซื้อที่เหลาของเขามาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์ศูนย์เก้าค่ะ Sheer Nude จะมีความเป็นโทนชมพูนูดๆแบบนี้ ซึ่งตอนแรกอะลูกหมีอยากได้เป็นโทนสีครีมครีม เพราะว่าปกติแต่งหน้าแบบ warm tone ใช่ไหมคะ แต่ว่าน้องคนนี้คือน่าจะเหมาะกับสาว cool tone มากกว่านะ สีจะประมาณนี้ ลูกหมีก็แบบแทบจะไม่มีโอกาสได้ใช้นะคะ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีแต่งโทนนี้พอดีนะคะ เดี๋ยวจะมาลองกับเพื่อนสาวด้วยเลยนะคะ ลูกหมีไปล่างแบบว่าตรงนี้มาแล้ว ถุงใต้ตาเอยใดนะจ๊ะมาแล้ว เดี๋ยวใช้อันนี้วาดด้านในค่ะ แต้มเข้าไป ฮึบ คือเขาจะเป็นดินสอแต่มันเขียนง่ายมากค่ะทุกคน แล้วตามันจะดูป๊อปขึ้นมาเลย ใครชอบวาด dolly eye น่าจะถูกใจสิ่งนี้ อืม finish look วันนี้ ใกล้จะสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของเล่นใหม่ แต่ว่าจะขอ contour กรอบหน้านิดนึงนะคะ วันนี้ใช้เป็น contour เพราะว่าด้วยความที่เราแต่งโทนประมาณนี้นะคะ ก็จะเลือกเป็น contour ไม่ bronzer เพราะ bronzer มันจะเหมาะกับ feel warm tone มากกว่านะคะ เกลี่ยอันนี้ใช้แปรงแบนกรีมนะจ๊ะของลูกหมี ด้านหัวผู้ใหญ่เกลี่ยได้เลย เก็บกรอบหน้ากันนิดนึง ลุควันนี้คือมีความ clean girl มากนะคะ งานผิวฉ่ำเอยใด ชึบชึบชึบ ตรงจมูกลูกหมีจะใช้ด้านหัวแปรงเล็กค่ะ เกลี่ยเลย ชึบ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  ประมาณนี้นะคะ ลุควันนี้ ทาดา และนี่ก็คือลุคของเราในวันนี้นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าอยู่ในอากาศเมืองไทยลูกหมีคิดว่าน่าจะต้องเซตแป้งสักนิดนึงนะคะ ช่วง T-zone ต่างๆ แต่ว่าวันนี้ลูกหมีไม่ได้เซตแป้งนะ ให้ทุกคนเห็นถึงแบบว่า finishing ของ Product ต่างๆนะคะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยทำออกมาได้ประมาณไหนนะคะ งานแก้มงานตาแล้วก็งานปากนะจ๊ะ วันนี้ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นลุคที่ลูกหมีว่าแต่งใน everyday ได้เลยนะ แบบเน้นแบบงานผิวๆ ใครชอบ feel ประมาณนี้นะคะ ก็ลองดูใน Product ที่ลูกหมีแบบว่านำมาใช้ทุกคนดูกันในวันนี้ได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ขอฝากด้วยสำหรับแปรงแต่งหน้านะคะ แบรนด์กรีมคือแบรนด์ของลูกหมีเองขายในทุกคลิปเลยนะ แต่ว่าอันนี้คือแบบเอามาใช้งานให้ทุกคนดูแบบหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกลี่ยคอนซีลเลอร์รองพื้นหรือว่า contour กรอบหน้าใดๆ หรือว่างาน blush on นะจ๊ะ ใครที่เป็นมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็มีแท่งหนึ่งไว้ก็คือใช้ได้ครบหลากหลายมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบ product เนื้อครีมอะไรอย่างงี้จริงๆนะ ก็แนะนำให้มี สอง อันแบบลูกหมีก็ได้นะคะ sis แบ่งใช้อะไรอย่างเงี้ยแบบงานรองพื้นงาน contour bronzer นะคะ หรือว่างานแก้มงานสีต่างๆนะจ๊ะ ก็จะได้แบบว่าไม่ต้องคอยซักแล้วก็สลับแปรงนั่นเองนะคะ อันนี้คือเป็นแปรงที่แบบอยากให้ทุกคนมีรับรองว่า ชีเลิศชีคุ้มค่ากับที่ทุกคนแบบเสียทรัพย์มาให้แน่นอนนะคะ ขอฝากไว้ด้วยเลยนะจ๊ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนวันนี้เป็นยังไงคะ enjoy happy ไหม เอาของใหม่ๆมาลองใช้ให้ดูกันนะคะ ใครอยากดูคลิปประมาณอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ไว้มี Product อะไรออกใหม่ลูกหมีก็จะเอามาลองให้ทุกคนดูกันอีกนะจ๊ะ วันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์ไทยทั้งนั้นเลยนะจ๊ะทุกคนก็คือได้ลุคประมาณนี้เลย ลองนำไปแต่งตามปรับใช้กับเครื่องสำอางของเพื่อนๆก็ได้นะ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าเออชอบลุคประมาณนี้เหมือนๆกันนะคะอ่ะโอเคค่ะ วันนี้ลูกหมีก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนเดิมนะจ๊ะที่ดูกันจนจบจนถึงตอนนี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยจ้าจะมาทุกอาทิตย์นะคะ สัญญาสัญญานะ โอเคค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย